เหรียญหลวงพ่อโตรุ่นแรกนะครับ วิธีการดูดูยังไงนะครับ นี่พี่ๆสังเกตดูนะครับ เหรียญนะครับ ด้านหลังจะไม่มีพศเขียนบอกนะครับ นี่นะนี่ด้านหลังจะไม่มีเขียนบอกพศอะไรนะครับนี่จะเขียนว่าวัดสว่างอารมณ์นะครับ แสนตอนะครับ อำเภอขานุวรลักษณ์สบุรีนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรแค่นี้เลยนะครับ แค่นี้เลยนะครับ นี่นี่นี่คือรุ่นแรกนะครับ แล้วก็ตำหนิที่สองนะผมเคยบอกไปแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวนะนี่เหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยผมซื้อมาคนละที่กันนะ คนละที่กันนะครับ คนละที่กันนะ นี่แต่มีวิธีการดูนะครับ เหมือนกันนะครับ การดูเหมือนกันนะครับ เหรียญไม่มีพศนะครับ เหรียญไม่มีพศนะครับ เสร็จแล้วเราพลิกมาฝั่ง ซ้ายมือเราขวามือหลวงพ่อนะครับนี่แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ แบบนี้ นี่จะมีรอยตัดแบบนี้ทุกเหรียญนะครับ แบบนี้ทุกเหรียญนะครับ นี่รอยตัดแบบนี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะ เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวผมหาไม้ชี้แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ นี่รอยตัดแบบนี้ต้องมีแบบนี้ทุกเหรียญนะครับ นี่เป็นเนื้อเกินแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ ต้องมีแบบนี้ทุกเหรียญนะครับ รุ่นแรกนะครับ เหรียญหลวงพ่อโตรุ่นแรกนะครับ ต้องเป็นแบบนี้ทุกเหรียญนะครับ นี่ แบบนี้ทุกเหรียญนะครับ นี่รอยตัดจะมีเนื้อเกินขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทุกเหรียญนะครับ นี่สามเหรียญเหมือนกันหมดเห็นไหมครับ นี่ก็สังเกตดูแค่นี้เลยนะครับ เหรียญไม่มีพศนะครับ ขอบตัดเป็นแบบนี้ นี่ครับซ้ายมือเรานะครับ ขวามือหลวงพ่อนะครับ แค่นี้เลยนะครับ พี่ๆที่พบเจอนะครับ แบบนี้มีราคาเช่าหากันนะครับ